ผมท่านผู้ชม ลูกหลานองค์ปู่พญานาคได้ครับผมนี่เนาะไปขอมาจากที่ยังกับวัดป่าปากโนมเนาะ
วัดปากโนม
ลูกยากครับผมไปขอมาได้เด้นี่บ่ปากบ่ติงนางเฮ็ดสวีอยู่ว่าซั่นบอกเลขเข้างวดนั้นโอ้ยแม่เปี่ยวจะได้ส่งเงินมาให้แบบหลายเลยมื้อนั้นอีหยังก็ตอนนั้นเพิ่นบอกอีหยังก็คือตอนนั้น51บ่
51 ค่ะ
ที่ว่าขึ้นมือเพิ่นน่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นความฝันของน้าน้อยครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปฟังเบิ่งนำกันว่าเพิ่นงวดนี้เพิ่นได้เลขตัวใดมาแบ่งปันให้พี่น้องเนาะครับผมเนาะสวัสดีครับน้าน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ค่ะ
ว่าจังไดก็ได้มาแต่ไสก็เลขตัวนี้
ห่วยออกเมื่อหน้า
เอาเด้อนะ
ออกเมื่อหน้าก็เลยอั่นย่างไปทางกำแท่ก็เห็นหูบึ้งหูบักใจหนึ่งหันหน้าไปทางตะเวนออกทางทิศตะเวนออก ค่ะ
มันหมายความอีหยังคันหันหน้าทางทิศตะวันตกออกมันสิเป็นจังไดหันออกทางทิศตะวันตกมันสิเป็นแนวใด
ห่วย
เขามันว่า
เพิ่นขอเลขขอเบอร์อยู่ได้ค่ะ
ใช่ก็แม่
มันบ่ดี
ถ้าออกไปทางไหนมันดีครับผม
เพิ่นออก
โอ้คันออกหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนี่ถือว่าดีสิมีโชคมีชัยจังซี่บ่แม่
เพิ่นหันไปทางทิศตะเวนออกหูบักใหญ่หนึ่งแต่ก็เห็นแม่ไดเห็นหอดแม่เพิ่นเนี่ยถึงวึงอยู่
อื
คอย
ม
ว่าห่วยบึ้งตัวนี้บ่แม่นเพิ่นว่าแมงมุมใหญ่เพิ่นว่า <laughs> ผมก็ปากไว้เนาะห่วยบึ้งตัวนี้เพิ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นแมงมุมใหญ่เพิ่นว่าคาบอันนั้นอยู่ไดคาบตัวเลขอยู่
อืม
บัดนี้เพิ่นยังคาบยังคาอยู่บันสาเขาก็เลยจับดึงมาเบิ่ง
เอ้า คาบอีหยัง
อันตัวเลขนั่นอันบึ้งตัวนั้นนั่น
กระดาษเขาปอนลงไปในบึง
อัน กระดาษนั่นยังคาบยังบ่ทันได้ว่างอยู่ โต้นั่นก็กวมหูอยู่หันหน้าไปทางตะเวนออก
โอ้แสดงว่ามีคนไปขอแม่นบ่มีคนไปเอาแม่นบ่
แม่นมีคนไปเอาไปขอ แต่ว่าก็สิเอามาบ่เบิด
ลามากินบ่
เพิ่นก็ได้คาบขึ้นมามาห่วยเขาไปผู้ดี
อืม
บ่แม่นเขาเอาบ่เอามาเบิดให้กูสิเว้าให้ฟัง
เออแม่เว้าฟังหน่อยแม่
เขาสิปอนลงตั้งแต่เด็กศูนย์ที่จนมาฮอด
เลขเก้า
เด็ก บ่แล้วจนสุดเขาหนีหน่อยๆหน่อยๆปอนลงเบิดมันก็สิเต็มในหูเขาหั่น
ครับ อืม
แม่นบ่จัก
บาดนี้เขาก็อธิษฐานว่าคันมันผู้ขาสิได้เป็นโตเงินโตทอง ให้คาบขึ้นมาให้ผู้ขาเขามีขันหาพุ่น
อ
ค่ะเออมีขันืหาค่ะ มีขัน
บาด
ม
หาว่างอยู่หั่น
นี้ตัวใดสิเป็นตัวเงินตัวทองเขาก็สิคาบขึ้นมาซุ่มนั้นข่อยบ่เกี่ยว
อ๋อ
เข้าใจบ่ เพราะว่าข่อยเคยสัมผัสมา
อ๋อ
เบิ่งอยู่วัดไปจำพรรษาเพิ่น
ข่อยเข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้านข่อยก็เลยว่าห่วยก็มาเปิดเบิ่งห่วยมัน063ตัวนี่ว่ะ
เห็น 063 เห็นสามตัวเลย
ค่ะแม่นศูนย์ แม่นเห็นสามตัวเลยค่ะ
063
ค่ะ
เพิ่นคาบขึ้นมาให้
เพิ่นคาบขึ้นมายังว่ากวมหูอยู่โตบักใหญ่หนึ่งแต่ว่าหากบ่ยอมปล่อยเขาก็เลยขอในเด้อก็ว่าผู้ขาเขาก็ดึงเอามาเขาก็มาเบิ่งเพิ่นก็ปล่อยปั๊บปล่อยแล้วเพิ่นก็แล่นเข้าไปในหูอันโตแมงมุมใหญ่โตบึงใหญ่นะ
063
ค่ะ 063
อื ม ครับผม อยู่ไกลบ้านน้าน้อยบ่ หรือว่าอยู่แถวทุ่งนาเลย
อยู่ทุ่งนา อยู่ติดผีปราสาทหั่นน่ะ อยู่ทุ่งนา แต่ว่าเพิ่นน่ะหันหน้าไปทางตะเวนออก ทิศตะเวนออก
โอ้ แสดงว่าเป็นความโชคดีว่าซั่นซะ
ค่ะ
มันสิมีโชคมีลาภกันหันไปทางนั้น
ค่ะ
โอ้ ถึงว่าเขาเจ้าไปขอ ถึงว่ามีคนไปขอ
ค่ะ มีคนไปขอ มีขันห้า มีเต็ม
แต่ว่า เลยนะคะ แต่ช่วงเขาไปขอมันก็จะคือคาบขึ้นมาอยู่ได้เนาะแต่ว่าอันนี้แต่ว่าน้าน้อยไปเห็นก็เห็นคาบขึ้นมาคือกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวเขาไปขอนั่นฮู้จักบ่ว่าเป็นเลขตัวใด
บ่จัก แต่ว่าข้อยไปน่ะข้อยเห็น เห็นแต่
อ๋อ
เห็นอย่างเดียว
คาบขึ้นมาพร้อมเจ้าได้ สมมุติว่าเฮาไปคือมื้อนี้ มื้ออื่นมาเฮาจั่งไปยาม เขาเอิ้นไปยาม
ก็เลยมาแกะเบิ่ง ก็เห็น 063
063
ก็เป็นตาโชคดีอีก เขามาในบ้านก็เพิ่นก็มาซื้อเฮือนผู้ดี เพิ่นก็มาเบิ่งเฮือน
บ่ได้ขายเฮือนบ่
ก็เลยได้ขายเฮือน
ว่าสิไปอยู่ไสบัดนี้ ไปขายเฮือน
อยู่นำหมู่นั่นละ
ขายเฮือนนี่ว่าโชคดีบ่
<laughs>
มันได้เงินเด้เนาะ
มันได้เงิน เจ้าขายมันนี่ก็เฮิงได้ได
อ๋อ น้าน้อยเจ้าโดนแล้วแม่นบ่
ค่ะ
เข้ามาในบ้านก็ได้รับข่าวดีเลยเงินมาหา
ค่ะ
ลอยมาหาเลย โชคขั้นชั้นแรกว่าซั่นซะแต่ว่าชั้นที่สองนี่คือ
ค่ะ
063 นี่ลองเบิ่งแม่นบ่
ค่ะ ลองเบิ่ง
ครับผม ท่านผู้ชม
มันเข้า
เนาะเพราะว่าเพิ่นเฮากายไปซื่อๆ
ค่ะ
เพิ่นคาบขึ้นมาให้เห็นเนาะ
ค่ะ
อาจจะเป็นโชคเป็นดวงก็ได้เด้เนาะ
ค่ะ
เอาครับผมท่านผู้ชม เรื่องราวก็สิฟังพอสังเขปแน่น่ะเนาะ เพราะว่าคุณแม่เราก็เว้าสู่ฟังว่าแต่สมัยตะกี้เราเป็นคนไปเอา เราว่าเราเป็นคนไปเอา ที่เขียนเลข 0 ฮอดเลข 9 ประมาณ ตามพ่อเทืองนี่เคยได้ยินมานี่สิมีประมาณ 3 ชุดครับผม 0 ฮอด 9 ละ 0 ก็ 3 ตัว 9 ก็ฮอด 9 นั่นก็อย่างละ 3 ตัวนะครับผมท่านผู้ชม เอาหย่อนใส่ฮูบึ้ง บัดนี้เพิ่นก็อธิษฐานขอ บ่ฮู้จักหรอก จักเพิ่นมีวีซ่าบ่มี บ่ฮู้จักเนาะ แต่เพิ่นก็อธิษฐานขอ ปรากฏว่ามื้อใหม่มาแม่นบ่แม่ จั่งไปเอา จั่งไปเบิ่งแม่นบ่ จะเห็นขึ้นมาเลยแม่นบ่
เอา ถือ
แต่ว่าอันนี้น้าน้อยเพิ่นบ่ได้อธิษฐานเด้ เพิ่นบ่เป็นคนไปเอาเด้ครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ
เพียงแต่ผ่านไปหน้าซื่อๆ ปัดเห็นเพิ่นคาบขึ้นมาให้น้าน้อย
ค่ะ บัดนี้
063
มันจะอยู่ต้นไม้บักใหญ่ อันอยู่หน้าข่อยนั่น มันอยู่ฮ่มไม้ ฮูบักใหญ่หนึ่ง หัวโตนั้นหายกว่าอีหยังคนนี้เขียวส่ำปื้อๆ อยู่ ข้อยก็เลยว่า โอ้ ผู้ข้าขอเด้อ ข้อยก็เอามาแกะเบิ่งบาดนี้
063
ค่ะ 063
สามตัวเลย
ค่ะ
ไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับผมท่านผู้ชม เอาลูกหลานพญานาคบ่อยากอยู่แล้วบัดนี้ เอาอึดอัดแล้วครับผม 063 063 ครับผม มักก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ ท่านใดแคปบ่เป็นก็ซื้อปากกามาจดไว้ครับผม ลูกหลานพญานาคบ่อยู่แล้วช่วงนี้เนาะ เอ้า พ่อเทืองก็จะปิดคลิปไว้ส่ำนี้แล้วสั่นครับผมเนาะ มาติดตามให้ก็แค่เป็นแนวทางเด้อครับผม แนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางของงวดวันที่ 1 ตุลาคม ท่านใดก็มาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่ครับผม 063 ให้ถืกสามตัวตรงๆ มีเงินมีคำขึ้นน้าน้อยเนาะครับผมเนาะ น้าน้อยเพิ่นโชคดีแล้วเด้ครับผม ชั้นหนึ่ง ชั้นที่สองจะเอา 063 นี่ล่ะ เพิ่นว่าจะเอาสามตัวจ๊ะๆ นี่ล่ะ เอา เอาสุดท้ายดีๆครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับผมเนาะ เป็นของซอยขายซอยขาย สีผึ้งน้องช้าง ได้ผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีๆได้ครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าผู้ใดอยากได้ไปซอยขายซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ครับ ขอบคุณหลายๆครับน้าน้อย ขอบคุณหลายครับ
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพอเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พอเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นชั้น
ครับ
เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็คือว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอจากปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ตัวต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือใบคูน นี่มันไม้คูณ
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด พงษ์ศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา